การตั้งเป้าหมายแล้วไปให้ถึง สวัสดีครับ ผมเจนและที่คุณกำลังรับชมอยู่ก็คือรายการ Money Matter รายการที่จะทำให้ Money ของคุณไม่หมดแล้วมานั่งร้องเฮ้อแน่นอน ครับ อี พี นี้เราจะคุยกันในเรื่องการตั้งเป้าหมายแล้วไปให้ถึง เป้าหมายคืออะไร ก็ที่เขียนใส่ซองและส่งไปรษณีย์ไง อันนั้นจดหมายไม่ใช่เป้าหมาย ในช่วงบรรยากาศปีใหม่อย่างนี้ หลายคนมักมีการตั้งเป้าหมายต่างๆ ที่จะทำในปีนี้ไม่ว่าจะเป็น ฉันจะลดน้ำหนักจะออกกำลังกาย ฉันจะฝึกภาษาอังกฤษจะพัฒนาตัวเอง ฉันจะเก็บเงินเพื่อเอาไปลงทุน และเป้าหมายต่างๆอีกมากมาย และคนส่วนใหญ่ก็มักล้มเลิกเป้าหมายนั้นๆ ภายในเวลาไม่กี่เดือน สำหรับใครที่มีเป้าหมายแต่ยังไปไม่ถึง ผมอยากแนะนำให้ตั้งเป้าหมายแบบ SMART Goal ซึ่งประกอบด้วย ห้า สิ่งนี้ หนึ่ง S Specific คือการเจาะจงตัวอย่างเช่น ฉันอยากรวย ฉันอยากดูแลพ่อแม่ให้ดี แบบนี้ถือว่าเป้าหมายไม่ชัดเจน คุณต้องมีเป้าหมายว่า ฉันจะมี Passive Income เดือนละ หนึ่งแสน บาทตอนอายุ ห้าสิบ ปี และให้เงินพ่อแม่เดือนละ สองหมื่น บาท อย่างนี้จึงจะถือว่าเป้าหมายชัดเจน สอง M Measurable คือวัดผลได้ตัวอย่างเช่น เราต้องเก็บเงินปีละ ห้าแสน บาท เราก็จะสามารถวัดผลได้ว่าเราต้องทำเงินเดือนละเท่าไหร่ แล้วตอนนี้ได้เท่าไหร่แล้ว เช่นผ่านไปครึ่งปีเก็บได้ สองแสนห้าหมื่น บาท แบบนี้คือวัดได้ สาม A Achievable คือรู้ว่าต้องทำอย่างไร มีวิธีการที่จะไปถึงเป้าหมายอย่างชัดเจน เช่นจะสร้างรายได้เพิ่มเดือนละ ห้าพัน บาท จากการลงทุนในกองทุนรวมและทำงานพิเศษอย่างนี้เป็นต้น สี่ R Relevant คือสอดคล้องกับเป้าหมายใหญ่ตัวอย่างเช่น ถ้าวันนี้ได้รับเงินเดือนเดือนละ สองหมื่น บาท แล้วตั้งเป้าหมายว่าจะลงทุนเดือนละ หนึ่งแสน บาท แบบนี้คือมันเป็นไปไม่ได้ แต่ถ้าตั้งเป้าหมายว่าจะลงทุนเดือนละ สองพัน บาท แบบนี้เป็นเป้าหมายที่ดีเพราะเป็นไปได้ เป้าหมายที่ดีต้องท้าทายและเป็นไปได้ด้วยครับ ห้า T Time Bound คือมีกรอบเวลาที่ชัดเจนตัวอย่างเช่น ถ้าคุณอยากมีพอร์ตร้อยล้านแต่ไม่รู้เมื่อไหร่ แบบนี้คือการตั้งเป้าหมายที่ไม่ดี แต่ถ้าคุณตั้งเป้าหมายว่าจะลงทุนแบบ ดี ซี เอ ทุกเดือนเดือนละ เจ็ดพัน บาท ให้ได้ผลตอบแทนปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ ปี แบบนี้คือเป้าหมายที่ดีเพราะมีกรอบเวลาชัดเจน นั่นคือ ห้า ขั้นตอนการตั้งเป้าหมายแบบ SMART Goal เพลงมา
แสงตะวันเพิ่งจะโผล่พ้นขอบฟ้ามีเวลาให้คนเราอีกมากมายพาชีวิตก้าวไปสู่ยังจุดหมาย
ครับ ก็ขอให้ทุกคนมีเป้าหมาย และก็ไปถึงเป้าหมายนั้นได้นะครับ และนั่นก็คือเนื้อหาทั้งหมดใน อี พี นี้ แล้วคุณล่ะครับ มีเป้าหมายหรือเปล่า คอมเมนต์มาพูดคุยรวมถึงแนะนำติชมเราได้ และขอขอบคุณข้อมูลจากหนังสือมั่งคั่งทั้งชีวิต สำหรับ อี พี นี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ